สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาศึกษา เรื่องของแรงเสียดทานนะครับ แรงเสียดทาน มันจะเกิดขึ้นเมื่อใดนะครับ นี่คือ คำถามแรก แรงเสียดทานจะเกิดขึ้น เมื่อมีการสัมผัสกันของวัตถุ และมีแรงไปกระทำที่วัตถุนะครับ อันนี้คือวัตถุ อันนี้คือผิวสัมผัส อันนี้คือแรงที่กระทำ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้จะเกิดแรงเสียดทานแน่นะครับ คราวนี้เรามาดูว่าแรงเสียดทานนั้นมันมีกี่ชนิด แรงเสียดทานนั้นมี2ชนิด คือแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานสถิตนั้นจะเกิดขึ้นในขณะที่ วัตถุ ถูกแรงกระทำแล้วยังมีสภาพนิ่ง ส่วนแรงเสียดทานจลน์นั้นเกิดขึ้นในขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ นะครับ ส่วนแรงสถิตแรงเสียดทานสถิตนั้นก็ยังแบ่งได้อีก2แบบคือ แรงเสียดทาน ธรรมดา ผมเรียกว่าแรงเสียดทานธรรมดา เกิดขึ้นเมื่อเราออกแรงกระทำบนวัตถุแล้ว วัตถุไม่เคลื่อนที่ ถึงเราจะเพิ่มแรงไปหน่อยนึงมันก็ยังไม่เคลื่อนที่อีก เพราะฉะนั้นแรงเสียดทานตัวนี้จะมีได้หลายค่า ในกรณีที่เราออกแรงหลายๆค่าแล้วมันไม่เคลื่อนที่ อันที่2ตรงนี้เป็นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะครับ แรงเสียดทานสถิตสูงสุดนั้นเกิดขึ้นเมื่อใด เกิดขึ้นเมื่อวัตถุ พอดีขยับเมื่อเราออกแรงดึงนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูการทดลอง อันนี้คือวัตถุ นี่คือผิวสัมผัส ตอนนี้ออกแรงเรามีเครื่องชั่ง ที่ทำเอง สเกลเป็นหน่วยๆนะครับ1เซน เพราะฉะนั้นตอนนี้ออกแรง ตอนนี้ไม่ได้ออกแรงมันก็อยู่ที่ศูนย์ ตอนนี้ไม่มีแรงเสียดทานเพราะเราไม่ได้ออกแรงกระทำที่วัตถุ แต่พอเราเริ่มดึงเครื่องชั่ง ปรากฏว่ามีการยืดออก มีแรงกระทำแน่นอน 2 หน่วย แล้ววัตถุไม่เคลื่อนที่ ตอนนี้ถามว่าเกิดแรงเสียดทานไหมเกิดครับ เกิดแรงเสียดทานธรรมดา มีขนาด 2 หน่วย พอเราเพิ่มเป็น 3 มันก็ไม่เคลื่อนที่อีก พอเราเพิ่มเป็น 4 ก็ไม่เคลื่อนที่อีก แสดงว่าเกิดแรงเสียดทานอีก จนกระทั่งเราเพิ่มไปเรื่อยๆ แล้ววัตถุมีการขยับ เห็นไหม ตอนนี้เราถือว่าเกิดแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะครับ ตรงนี้ แรงเสียดทานสถิตสูงสุดนั้น จำเป็นมากสำคัญมาก เพราะมันจะ เป็น ค่าที่จะ เอามาเขียนในรูปของสมการนั่นเอง นะซึ่งเราจะได้ศึกษาในตอนต่อไปนะครับ ตรงนี้ สวัสดีครับ